ต้องหาเงิน ศศิศวอนทุกฝ่ายเห็นใจวรวุฒิ คัมแบ็กเฝ้าเสา แม้เมาแล้วขับรถชน ผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟซี หวังให้ทุกฝ่ายเห็นใจ หลังวรวุฒิ สุขุนา นายด่านที่เพิ่งเมาแล้วขับรถชนคนตายสนาม
ขึ้น
จนเป็นกระแสดราม่า ชี้ชัดจำเป็นต้องหารายได้ หลังจากที่วรวุฒิ สุขุนา อดีตนายทวารชลบุรี เอฟซี ที่ถูกยกเลิกสัญญาไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สืบเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุเมาแล้วขับรถชนคนตาย1ศพ
และเจ็บ
สาหัสอีก1ราย ซึ่งปัจจุบันคดีความยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาล และจะมีการตัดสินคดีในเดือนเมษายนนี้ ระหว่างช่วงพักเบรกซีซั่น 2022-2023 ในช่วงตลาดซื้อขายเลข
3
2 พัทยาดอลฟินได้คว้าตัววรวุฒิ สุขุนามาเฝ้าเสาสู้ศึกไทยลีก 3 และเจ้าตัวได้โอกาสลงเฝ้าเสาให้ทีมเป็นเกมแรก พาต้นสังกัดเปิดบ้านอัดอัศวินเกาะขวางยูไนเต็ดไป 2-0 เรื่องนี้เจ้าตัวสามารถลงสนามได้ เพราะไม่มีกฎหรือข้อบังคับไทยลีก 2022-2023 ห้ามไว้ แต่โลกโซเชียลต่างถามถึงความเหมาะสมของเคสดังกล่าว ว่าควรให้คดีถึงที่สุด แล้วค่อยกลับมาเฝ้าเสาจะดีกว่าหรือไม่ โดยศศิสิงโตทอง ผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟซี เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายเห็นใจวรวุฒิ สุขุนา เพราะจำเป็นจะต้องหาเงิน โดยเฉพาะการมาเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บจากกรณีดังกล่าว โดยเขาได้กล่าวว่า อย่างที่รู้กันว่าชลบุรี เอฟซี ได้ยกเลิกสัญญาวรวุฒิ สุขุนา เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และศาลจะมีการตัดสินคดีในเดือนเมษายนนี้ ส่วนการที่นักเตะจะไปเล่นกับทีมใหม่ ไม่ผิดกฎระเบียบของการจัดการแข่งขัน อยากให้ทุกฝ่ายเข้าใจวรวุฒิ การที่เขาต้องเล่นฟุตบอล ก็เพื่อหารายได้เข้ามา และที่สำคัญคือการหาเงินมาเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ โดยปัจจุบันชลบุรี เอฟซี มี 33 คะแนน รั้งอันดับ 2 ของตาราง ตามหลังจ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 9 คะแนน จาก 16 เกมที่ลงแข่งขันบทพิสูจน์ฉัตรชัยคัมแบ็กเฝ้าเสา พาพีทีประจวบอยู่รอด หลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักในระหว่างการแข่งขันฟุตบอล AFF Cup 2020 และต้องเข้ารับการรักษา รวมถึงฟื้นฟูยาวนับแรมปี สำหรับบอยฉัตรชัยบุตรพรหมในด่านวัย 35 ปี ซึ่งในช่วงนั้นฟอร์มส่วนตัวกำลังอยู่ในช่วงที่ติดลมบน เป็นเรื่องดีที่คราวนั้นช้างศึกทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่ 6 มาครองไว้ได้เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บทำให้บอยฉัตรชัยบุตรพรหมหมดสิทธิ์ลงเล่นในศึกไทยลีก 1 ฤดูกาล 2021-2022 เลกที่ 2 และฤดูกาล 2022-2023 ในเลกแรก กับต้นสังกัด บีจี ปทุม ยูไนเต็ด อีกทั้งทัพเดอะแรบบิทยังคว้าตัวกิติพงษ์ภูแถวเชือกเข้ามาเสริมทัพทำให้ความหวังกลับมายึดมือหนึ่งของฉัตรชัยจึงได้หายไป และก่อนเลก 2 ของศึกไทยลีก 1 ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 จะเริ่มขึ้น ฉัตรชัยได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC ด้วยสัญญายืมตัวเพื่อเพิ่มความมั่นใจและขอเค้นฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาให้ได้ โดยไปเริ่มลงสนามให้ต่อพิฆาตไปแล้ว ในเกมที่บุกไปชนะนครราชสีมามาสด้า FC 2-1 ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เมื่อวันเสาร์ที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา ทั้งนี้มือกาววัย 35 ปีเปิดเผยว่า ต้องบอกว่าตื่นเต้นตั้งแต่ก่อนแข่ง1วัน ผมคิดถึงการที่จะได้ลงสนามมากๆ ตั้งแต่ผมย้ายมาพีทีประจวบ ผมตั้งเป้าไว้เลย ว่าผมจะเจออะไรบ้าง เกมแรกจะเจออะไรบ้าง ผมเฝ้าวันรอคอย ในเวลาที่จะลงสนามมากๆ ทั้งที่จริงๆ ยังมีอาการอยู่บ้าง ฉัตรชัยบุตรพรหมกล่าว อย่างไรก็ตาม ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ฉัตรชัยบุตรพรหมได้กลับมาเฝ้าเสาอีกครั้ง หากเจ้าตัวยังทำผลงานได้ดี จะทำให้ตัวเลือกในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยนั้นมีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย สำหรับการย้ายมาเฝ้าเสาให้กับพีทีประจวบ FC ของฉัตรชัยบุตรพรหมก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน เพราะในเลกแรกพีทีประจวบเสียไปถึง 33 ประตู โดยเจ้าตัวอาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในเลกที่ 2 ที่จะเข้ามาอุดรอยรั่วของทีม รวมถึงทำให้ยอดทีมจากถิ่นสามอ่าวอยู่รอดปลอดภัยในไทยลีกซีซั่นนี้ก็เป็นได้